จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่ง ก็ขออภัยเนาะจ้ะเนาะเราก็มาเบิ่ง แนวทางกันต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นสามรัฐวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่ง แนวทางหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะของหุ้นอังกฤษ ตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟันสาม วิ่งรูดเฮาก็ให้สี่กับสามจ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สามสี่สามห้า สามหก สามเจ็ดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หกจ้ะกลับไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษเนาะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมัน ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เด่นหก กับเด่นเจ็ดจ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหก วิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหก ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสี่วิ่งรูดก็ให้สามกับสี่ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ สำหรับหุ้นรัสเซียเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ยี่สิบสี่มกราคมไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า